ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเด้อค่ะ คุณอุ้มเนาะค่ะเนาะ แม่น้องอุ้มก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ ห้าล้านดวงตา ขอบคุณค่ะ ห้าล้านดวงตาแม่น้องแช่มก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ก็แห้งง่วงเนาะทุกคนจ้ะ ทำงานไปด้วย เปิดไลฟ์ไปด้วยนะคะ ลงงาน ออกบ่เก่ง คุยบ่เก่งค่ะ แต่ใจรักเนาะค่ะ ไปว่างก็อยู่นำกันได้เด้อค่ะ บ่ว่างก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แวะมาเติมพลังบวกให้กันก็ดีใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กาสลอง คนทั่วไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเด้อค่ะ ใจกอดกอดเนาะค่ะเนาะ ยินดีกับแม่ฉลองด้วยเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่ฉลองอบอุ่นเนาะค่ะ ดวงตาเยอะเนาะ คลิปกับปังเนาะค่ะเนาะ หมอลำม่วน ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ทุกไลค์ทุกเลิฟ
เป็นเสื้อเธอเห็นอยู่บ่
เห็นจ้าขอบคุณค่ะ จากแม่น้องอุ้มสติกเกอร์สี่สี่ล้านดวงเนาะค่ะ เป็นหยัง มื้ออื่นบอกเพิ่นมาใส่
ตามบ่
ถามมันได้ไหน
มีเสื้อบ่พวกนี้
โอเค ขอบคุณมากมายค่ะ น้ำใจอันงดงามมามอบให้เนาะค่ะเนาะ แม่น้องแซ่บ เปิดคาการมองเห็นให้แม่น้องแซ่บ
เบิดเวลา
ช่องน้อยๆเนาะค่ะ ช่องกับท่านใหญ่น้ำเพิ่นเนาะจ้ะ ยอดวิวก็บ่ทันละปังเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
หลักกิโล ก็ยังค่ะ จ้า